อืม มึงชนะให้ได้3 win อ่ะมึงก็ผ่านแล้ว
อยู่ยาวหมดเลยพี่
ไอ้ปื๊บแล้วมันไม่อะนะ
นะ
มึงไม่ได้มาโคเอ็กน้องไว้เหรอ
อะไร
ไอ้ครับน่ะแล้วมันไม่
เอ้ย เออได้หนึ่ง win มึงชนะให้ได้3 win อ่ะ
บอกเพื่อนเตรียมตัวไว้
กูชนะมันครบ win เลยอ่ะ กูชนะมัน5-0เลยอ่ะ
ป่ะ
ค้างพี่ค้างคนหนึ่ง
โอ้ย
ไอตัวยศดอกค้าง
มันอยู่ไหนวะอีกตัว อยู่ในห้อง ห้องเขียวห้องเขียว เฮ้ยระวังหลัง เฮ้ยนั่นแหละ
ฮะ กี่ win นะสอง
อยู่ยาวอยู่ยาว
อยู่ห้องเขียวอยู่ห้องเขียว
เออเดี๋ยวมันให้แคนเลย มันจะไม่เสียเวลาไง
เลือดเหลือ100โอ้
อืม
ลงมาแล้ว
ฮะ
มันให้แคนป่ะ เหรอพี่ไอยศดอกมันออกแล้วมันไม่ให้แคนอ่ะ
เออเดี๋ยวไปให้
ไม่ มันไม่ได้แพ้มันหลุด
เหรอเออเดี๋ยว
มันหลุด
โอ้ใช่ชนะ
มันชนะแล้ว
การเล่นมันผ่านไหมล่ะ
เออแล้วฝั่งมันชนะแค่หนึ่งวิน
เออถึงไม่ผ่านนะ
แล้วการเล่นเป็นไง
การเล่นยศดอกทองมันเพื่อนน้องผมมันได้3-1นะจะชนะได้ไง
เออ3-1ใช่ปะ
เออ ฝ่งเพื่อนนายได้แค่หนึ่งเอง
เออั 2-3พี่ มันหลุด
แล้วกูเป็นเทสเอง
งั้นก็ยิงยศดอกตอนค้างไง
บอกมันรอก่อนแล้วค่อยไปเทส
ไม่นับนั้นเลื่อนไม่นับค้าง
จะ test ใหม่เหรอ
วอจบแล้วค่อยไปเทสมัน
ผลเทสก็ได้
เฮ้ยอยู่ในฐานมันคนหนึงอยู่ในฐานมันคนหนึง
ให้เพื่อนมันไปเทสก็ได้มันโหดไหมล่ะ
เห็นดะเชื่อกูยัง เชื่อกูยัง พังพังพัง
ถ้าอยากเข้าจริงๆก็ได้
สองเพชร
ไม่โป
ไม่โป๊มาโค
บีบี ไปเอแล้ว
ไปเลยไปเลย เห็นดะ โอ้ย
เห็นแบบไม่โป
เดี๋ยวจัดให้มันใหม่
อยากต้องเทสใหม่
เออต้อง test ใหม่
ไปเลยอย่าลังเล
ไอ้พัดงงเลย
ต้องมือนิ้วมิ้วไวๆอะแคน
โหในห้องเต็มเลยระวัง
เขาอยู่ไม่กี่วันหรอก
ทำไม
รู้สึกว่าลาออกแล้ว อยู่แคนเดิม เออแคนเดิมนี้วะอยู่
เดี๋ยวผมไปช่วยครับ
ในห้องในห้อง
มีเบิร์ดรับไหม
เฮ้ยในห้องเขียว ตัวหนึ่ง สวย
ตำรวจแพ้ เลยดิ
ไม่แพ้หรอกเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าตอนสุดท้ายเป็นยังไง เดี๋ยวก็รู้กันพวกมึงอะ ไม่รู้จักแคนนี้ดี โจมตีก่อนนะจะได้เปรียบ
ใครจะเช็คโมใคร
<laughs> อะไรวะในห้องแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ฮัท2-3 เดือนเดือน
ยาวตัวหนึ่งยาวสอง
เขาอยู่
นี่มันแอบอยู่เรียบร้อย
ตรงเนี้ย
พี่ ตายสอง
เฮ้ยยูเอยูเอ
แค่มาช่วยพวกเนี้ย
ไป อีกตัวอยู่สามแยกบน
เหลือสอง
ฆ่ามันเหลือ13เอง
อืม
เอาใหม่เอาใหม่
แค่นี้ โหโล มึงต้องเข้าห้องถอกด้วย เข้าแค่นี้
เฮ้ย เรือรถตั้งหนึ่งโอ้โห
มีบอกว่า
โอ้ยเหี้ย
โอ้ไม่ทัน
โอ้ยเขาเลย
ในห้องล่ะ ยาวสอง
เอ้ยแล้วกูเขามาเราเป็น
ไม่ให้เข้ามันจะผิดคิว
เฮ้ยใครไปไหนวะไอ้เติ้ล
แล้วทำไมมีเน็ตบ้างอ่ะ
Bomb has been planted. Bomb defused. Mission success. All right, let's move out.
วางเอ
Bomb
แท่นตัวหนึ่ง แท่นเอตัวหนึ่ง
เอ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 เฮ้ย เรามองฝั่งไหนที่ถึงเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขนาดไม่มีสบายนะ มาเล่น มาเล่นคืนนี้ดิเดี๋ยวกูบอก เนี่ย
โอ้ยเหี้ย ในห้องเขียว
ฮะ เนี่ย
สวย
อ๋อผมเก็บห้าพี่
พี่เครื่องนี้ไม่ควรเล่นป่ะ
เก็บหมดเลยเหรอ
เออ ห้าตัว
โอ้ เดี๋ยวกูบอกวิธี เล่นไปเลย
บอกวิธีตายใช่ปะ
ไม่มีมั้ง ถ้า
โอ้ยเหี้ย
บอกวิธีตายกูก็ทำเป็นเหี้ย
เบื่อระเบิดจริงๆว่ะ
แม่อยากกินข้าว
ในห้องถามอ่ะ
น้อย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 
เหลือ 20กับ 80 60
น้อย น้อยใช่ไหม น้อยเออเยอะ
แหลมแอบอยู่
เนี่ยเอามาม่า
อ้าว
เอามาม่ามันก็ง่าย
ติดระเบิดกับคกเลยอ้าว
อยู่ฐานอยู่ฐาน
ทางเข้ากูโคตรยาว
ค้างไม่ค้างไม่ค้าง
มันเหม่อ ไม่ลงไปเลยสวย เอาให้ชนะ
แค่นี้แค่นี้
15 ตัว
แค่นี้
5 ตัว ที่คุณบอกเลย
เบื่อระเบิด
เดี๋ยวเราเขา ถ่ายเอง โอ้ไปนู้นกันหมดเลยเหรอวะเนี่ย
กินไข่เจียว เจอแล้ว ไข่เจียวสองใบ
เจนะมาโค
ตัวเดียวตัวเดียว
คืออะไรวะ มีใครฆ่าตัวตายก็ได้ อุ้ยเดี๋ยวชอบ
Double kill.
จบ
กูเคยอยู่แข่งเรือ10อะ
เอาให้ชนะ
มันเล่นอะไรเยอะแยะวะพี่วินอะ
มันไล่มึงออกเหรอ
ไม่รู้
มันไล่มึงออก เทสบ่ะ เทสบ่ะ
ไม่เคย
อุ้ย
เอ้ย ไม่เคย กูมีเพื่อนมันมาสมัครมา มันเลยให้กูเข้า ไม่ต้องเทสไม่ต้องวอร์ไม่ต้องทำอะไรเลย ไอ้น่ะแขนที่มึงเจอ
เบื่อระเบิดไอ้เหี้ย
แขนที่กูเจอ ที่
โอ้ยสัตว์
เดินพา
ไม่งในห้องเขียว
แคนพาย
กำลังไปยาวตัวนึง
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เนี่ยกูรัก
เฮ้ยอยู่ฐานมันอยู่ฐาน
มันอยู่ยาวมาเลยเหลือตัวเดียวละ
อยู่ฐานมันอยู่ฐานมันอยู่ฐานมันกำลังเดินมาฐานเอกำลังเดินมาฐานเอ
ยาวยาวยาวมายาวเลย
เฮ้ย มัน กลับฐานมันกลับฐานมัน เฮ้ยมันโปเฮ้ยมันโป
มาโค
Double kill.
เอาให้ชนะเลยปีนี้ ใจเย็น
จับมันพอเล็กหนึ่งเดิม
เฮ้ยเวลาแป๊บหมดแล้วเนี่ย
ขึ้นไป
แท่นหนึ่ง
อืม
บ้า
ไป ลงแท่นแล้ว
พี่ไปยาวไปยาว
เอาหนีก็ได้มาเถอะ
ขึ้นมาวะ
เนี่ยว่าอุ้มไม่ตามใครมามันลงสามแยกสามแยก สามแยกเออ
แย่งสื่อ
อ้อมหลังเลยพี่
มันมาโคเดียวอะไร
มันวิ่งนานเลยวะ
เร็วเร็วเร็วมันรีบมันเลื่อนไปเดี๋ยวลงแท่นละลงแท่นละ
บอกว่าเอาไปเหรอ
ลงแท่น อยู่แถวแถวแถวฐาน นั่นแหละนั่นแหละขึ้นเลยพี่นั่นแหละเอาชักปืนดิ
ลงละลงละ
อ๋อสวยพี่
Win.
เย็ดเว้ย
เออปิดระเบิดกับพกด้วยรำคาญเนาะ
มาดิไป